ในทุกยุคทุกสมัย มนุษย์ต่างแสวงหาพลังบางอย่างที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ พลังนั้นคือ มนตรา ถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ที่ผสานด้วยศรัทธา เจตนา และจิตที่บริสุทธิ์ เมื่อเสียงแห่งมนต์ออกจากใจที่ตั้งมั่น มันไม่ใช่เพียงคำพูดธรรมดา แต่เป็นพลังแห่งคลื่นความถี่ที่สั่นสะเทือนจักรวาล ปลุกปาฏิหาริย์ให้ปรากฏขึ้นในชีวิต สวัสดีครับ ช่องแสงสุขวันนี้ขอเสนอตอน มนตรา ปาฏิหาริย์ เราเคยสงสัยกันไหมว่าอะไรคือปาฏิหาริย์ แล้วมนตราปาฏิหาริย์คืออะไร เราเคยได้ยินมาตลอดว่า ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริง แต่เราเคยสังเกตหรือสงสัยไหมว่ามันคืออะไร มันช่วยเราได้อย่างไรเหรอ มันมีตัวตนจริงไหม มันเป็นเพียงคำกล่าวอ้าง ที่ดึงลงมาได้จริงเหรอ มันจะลงมาช่วยเราตามคำขอจริงเหรอ นั่นสิ เป็นอย่างไร มันคืออะไร แล้วทำไมเราจึงพร่ำร้องเรียกหามัน
ความจริงปาฏิหาริย์มันเป็นเพียงคำกล่าวอ้างให้เชื่อ คำกล่าวอ้างให้ใจมีความหวัง แต่มันไม่ผิดหรอก เพราะพวกเราทุกคนล้วนแต่จะมีความหวังด้วยกันทั้งนั้น ขอปาฏิหาริย์ให้สมหวัง ขอปาฏิหาริย์ให้ได้รับ ขอปาฏิหาริย์ให้แคล้วคลาด ขอปาฏิหาริย์ให้รอดพ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากล่าว เพียงแค่เพื่อขอให้เรายังมีความหวัง ก็ขอแค่นี้ ใช่ไหมล่ะครับ มนตราปาฏิหาริย์เปรียบเสมือนความเชื่อ เมื่อใจเชื่อ ปาฏิหาริย์จึงเกิด เราเชื่อกันอย่างนี้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้ว ความเชื่อกับความจริง มันก็เป็นเหมือนเส้นที่เกี่ยวโยงทับวางกันไป เกี่ยวบ้าง ติดบ้าง หลุดบ้าง โดยมีใจเราเป็นตัวเชื่อม เมื่อใจเชื่อปาฏิหาริย์จึงเกิด มนตราจึงไม่ได้หมายถึงเวทมนต์ลึกลับที่เหนือธรรมชาติ แต่แท้จริงแล้วคือพลังของใจที่เราปลุกขึ้นมาด้วยความเชื่อ ความศรัทธา และความตั้งมั่นในสิ่งดีงาม เมื่อใจเราบริสุทธิ์ คำที่เปล่งออกมาจากความรัก ความเมตตา และความตั้งใจดี ย่อมเป็นมนตราที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง หรืออาจจะทำให้คำขอนั้นเป็นจริง จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงอย่างไร เมื่อถึงคราวที่เราต้องขอปาฏิหาริย์จริงๆ เราเท่านั้นที่จะเป็นคนรับรู้
เมื่อปาฏิหาริย์เปรียบเสมือนพลังของใจ พลังความเชื่อ พลังความศรัทธา หรือแม้แต่เราอาจคิดว่ามันคือพลังแห่งถ้อยคำอีกด้วย ดังนั้น ทุกคำพูดคือพลังงาน หากเราเปล่งวาจาด้วยความศรัทธา คำภาวนานั้นจะกลายเป็นคลื่นพลังที่ส่งออกไปสู่จักรวาล เหมือนการจุดเทียนกลางความมืด แม้จะเป็นเพียงแสงเล็กๆ แต่ก็สามารถนำทางหัวใจให้เดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ถ้อยคำที่เปล่งจากใจสะอาด คือมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก ปาฏิหาริย์แห่งศรัทธา หลายคนมองว่า ปาฏิหาริย์เป็นสิ่งที่ต้องรอให้เกิด แต่แท้จริง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทุกครั้งที่เราไม่ยอมแพ้ มันคือผลของความเพียร ความอดทน และความศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน เพราะเมื่อใจมั่นคง เหตุแห่งความสำเร็จก็เริ่มทำงานทันที ปาฏิหาริย์ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่คือผลของใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อธรรมชาติ
ความจริง ปาฏิหาริย์ไม่ได้เป็นเหตุการณ์แปลกประหลาดเหนือธรรมชาติที่ต้องนั่งรอให้ฟ้าประทาน แต่คือผลลัพธ์ตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อเรามีสามสิ่งทำงานร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ คือ 1. ความเพียร 2. ความอดทน 3. ศรัทธาที่มั่นคง เมื่อใจมั่นคง กลไกแห่งเหตุผลก็เริ่มเดินทันที ผลลัพธ์ที่ได้จึงดูคล้ายปาฏิหาริย์ ทำไมหลายคนจึงเศร้ารอปาฏิหาริย์ เรามักผูกคำว่าปาฏิหาริย์กับดวง โชค จนลืมว่าดวงที่ดีที่สุด คือนิสัยที่ทำซ้ำได้ ความสำเร็จมักค่อยเป็นค่อยไป จึงดูไม่น่าตื่นเต้น จนกว่าจะปะทุเป็นผลใหญ่ทำให้คนเข้าใจผิดว่าเกิดขึ้นทันที หลักกลไกภายในที่เราเรียกว่าปาฏิหาริย์มีกลไกภายในคือศรัทธา ใจมั่นคง การลงมือทำสม่ำเสมอ การเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ผลลัพธ์งอกเงย แต่เรามักเรียกรวมๆว่าปาฏิหาริย์มาถึงตรงนี้แล้ว เราเริ่มมองเห็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับ ปาฏิหาริย์คือศรัทธา เท่ากับความเชื่อที่พาเราอยู่ต่อ แม้ผลยังไม่มา ปาฏิหาริย์คือใจมั่นคง ไม่หวั่นไหวเมื่อเจออุปสรรค จึงทำให้ความเพียรต่อเนื่อง ปาฏิหาริย์คือเพียรบวกอดทน สร้างเหตุจำนวนมากพอ จนโอกาสและทักษะสุกงอม ใช่ไหมครับ เมื่อถึงจุดหนึ่ง ผลรวมของเหตุเล็กๆ นับครั้งไม่ถ้วน จะกลายเป็นผลที่เหมือนปาฏิหาริย์ทันที ทั้งที่บางครั้งเราอาจจะลืม หรือเราอาจจะทำอะไรตกหล่นไป แต่เรานำไปผูกมัดรวมเป็นปาฏิหาริย์นั่นเอง
ปาฏิหาริย์ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่คือการไม่ยอมแพ้ต่อธรรมชาติซะมากกว่า ธรรมชาติของใจ เบื่อ ท้อ ผัดวันประจำพรุ่ง ถ้าคำว่าไม่ยอมแพ้ต่อธรรมชาติส่วนนี้ เรากำลังเอาชนะความเคยชินที่ฉุดรั้งชีวิต ธรรมชาติของโลก อุปสรรค ความไม่แน่นอน ผู้ที่ศรัทธาและยืนหยัดจะจัดการความไม่แน่นอน จนโอกาสแสดงตัว ศรัทธาก็ไม่ใช่ปาฏิหาริย์เสมอไปใช่ไหมครับ นั่นคือสิ่งที่เรารู้ๆกัน แยกมันนี่ออกก็ดีครับ ศรัทธาแบบไหนที่สร้างผลที่ไม่เรียกว่าหลงงมงาย ศรัทธามีสติ เชื่อ ตรวจสอบ ปรับวิธี ศรัทธามีเหตุผล ตั้งสมมุติฐาน ทดลอง วัดผล แก้ไข ทำซ้ำ ศรัทธามีกรอบเวลา กำหนดรอบทบทวน ไม่ใช่ฝืนทำแบบเดิมทั้งปี แท้จริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องเสกอะไรภายนอกเลย เพียงเปลี่ยนคำภาวนาให้กลายเป็นความเชื่อมั่นในตัวเอง เปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลังแห่งการลงมือ และเปลี่ยนความสิ้นหวังให้กลายเป็นแรงศรัทธา เพราะมนตราปาฏิหาริย์ไม่ได้อยู่ในเสียงที่เปล่ง แต่อยู่ในจิตที่ตั้งมั่นต่างหาก ใจที่ตั้งมั่นในความดี คือมนตราที่แรงที่สุดในชีวิต มนตราปาฏิหาริย์ที่แท้จริงอยู่ในใจของเราครับ
เมื่อศรัทธาตื่น ปาฏิหาริย์เริ่มทำงาน ทุกครั้งที่เราสวดมนต์ ภาวนา หรืออธิษฐาน สิ่งสำคัญไม่ใช่บทสวด แต่คือเจตนาที่อยู่ในใจตอนที่เรากล่าวคำเหล่านั้น หากใจเรามุ่งดีจริงๆ แม้เพียงคำเดียว ก็สามารถสะเทือนถึงฟ้า ปาฏิหาริย์จะเริ่มทำงานทันที ไม่ใช่จากภายนอก แต่จากภายในตัวเรานั่นเอง มนตราใดๆ จะศักดิ์สิทธิ์ก็ต่อเมื่อมันถูกขับเคลื่อนด้วยรัก รักในสิ่งที่ทำ รักในสิ่งที่เป็น และรักในทุกสิ่งรอบตัว เพราะความรักคือพลังสร้างไม่ใช่พลังทำลาย เมื่อเราส่งความรักออกไป ปาฏิหาริย์ก็จะสะท้อนกลับมาในรูปของโอกาสดีๆ คนดีๆ และเหตุการณ์ดีๆ ที่ดูเหมือนบังเอิญ แต่แท้จริงแล้วคือผลของพลังที่เราสร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นคำสวด คำอธิษฐาน หรือคำพูดเพียงเบาๆ หากเปล่งออกมาด้วยใจศรัทธาและเมตตาแท้จริง มันจะกลายเป็นมนตราแห่งปาฏิหาริย์ที่ไม่ต้องใช้เวท ไม่ต้องใช้ไสยศาสตร์ เพราะมันคือพลังแห่งจิตที่บริสุทธิ์ที่สุดในมนุษย์ทุกคน เมื่อใจบริสุทธิ์ พลังจักรวาลย่อมขานรับ เมื่อใจศรัทธา ปาฏิหาริย์ย่อมปรากฏ
ในทุกยุคทุกสมัย มนุษย์ต่างแสวงหาพลังบางอย่างที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ พลังนั้นคือมนตรา ถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ที่ผสานด้วยศรัทธา เจตนา และจิตที่บริสุทธิ์ เมื่อเสียงแห่งมนต์ออกจากใจที่ตั้งมั่น มันไม่ใช่เพียงคำพูดธรรมดา แต่เป็นพลังแห่งคลื่นความถี่ที่สั่นสะเทือนจักรวาล ปลุกปาฏิหาริย์ให้ปรากฏขึ้นในชีวิต มนตรามิได้เป็นเพียงบทสวดเพื่อขอสิ่งใด แต่คือเครื่องเตือนใจให้เรากลับมารู้จักตัวตนภายใน คือการรวมพลังของสติ สมาธิ และความศรัทธา เมื่อจิตสงบ มนตราจะทำงาน ปาฏิหาริย์จะบังเกิด เพราะแท้จริงแล้ว ปาฏิหาริย์ไม่เคยอยู่ภายนอกเลย แต่มันอยู่ในใจที่เชื่อและใจที่สว่างของเรานั่นเอง อย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ว่า อย่ามัวปาฏิหาริย์ ถ้าหากเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ย มันทำให้เราเข้าใจแล้วว่า อย่ามัวปาฏิหาริย์คือ อย่ามัวรอที่จะลงมือทำนั่นเอง ใช่ไหมล่ะครับ จะอ้อนวอนขอปาฏิหาริย์จากที่ไหนล่ะ ในเมื่อปาฏิหาริย์มันอยู่ที่เรา อยู่ที่ความเชื่อของเรา อยู่ที่ศรัทธาของเรา และอยู่ที่การกระทำซ้ำๆของเราเอง
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตด้วยศรัทธา ขอให้พลังแห่งมนตรา ปลุกแสงแห่งปาฏิหาริย์ในใจ ให้เกิดความสงบ ปัญญา และแรงบันดาลใจในทุกก้าวทางชีวิต Iti pāṭihiraṃ saddhā balaṃ viриyaṃ dhammasaṃ pannato manassa cetasika vibhāvaṃ patiṭṭhitaṃ. ด้วยพลังแห่งศรัทธาและความเพียร จิตใจอันตั้งมั่นในธรรมย่อมเกิดแสงสว่าง ปาฏิหาริย์ย่อมบังเกิดจากใจที่มั่นคงในความดี ขอให้ข้าพเจ้ามีศรัทธาไม่หวั่นไหว ขอให้ความเพียรของข้าพเจ้ามั่นคง ไม่เสื่อมคลาย ขอให้ใจข้าพเจ้าสงบและมีปัญญา เพื่อสร้างเหตุแห่งความสำเร็จ และให้ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตปรากฏในทางที่ชอบธรรม โอม ชานติ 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 ขอให้ความสงบจงบังเกิดแก่กาย วาจา ใจ และสรรพสิ่งทั้งปวง สาธุ สาธุ สาธุ